ถ้าเราไม่วางป้ายน้ำไปตรงนี้มันจะไหลย้อนมาตรงนี้โอเคเอาเอ๊ะแมวมาไง <laughs> ซึ่งเหล็กแล้วก็จะเห็นไหมขึ้นมาปุ๊บเข้ามาก็อ่ะแมวเฮ้ น้องแมวแกไปอยู่เลยบนนั้น กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านพบกับผมโอมนะฮะวันนี้เราจะมาเล่น Minecraft ชีวิตรอด 1.21 กันต่อโอเคต่อจากคลิปที่แล้วทุกคนใช่ฮะก็คือผมได้ทำในเบื้องหลังนั่นคนในคลิปนี้เราจะมาทำสิ่งที่เรียกว่าที่เก็บเหล็กทุกคนนะมันก็คือจะเป็นแบบโรงเก็บเหล็กอะไรเงี้ยผมก็ได้เอามาเก็บไว้ตรงกลางนั่นแหละพื้นที่มันเหลือไงคือเราก็ทุกคนพยายามอย่าเอาแบบมาใกล้ฟาร์มมันมากเกินไปนะทุกคนทุกมุมนะถ้ามันใกล้กันเกินไปเดี๋ยวโกเลมมันจะมาเกิดบนนี้ได้นะแต่นี่ผมได้ลองวางโครงไว้แล้วนิดหน่อยก็มันก็ไม่มาเกิดนะหรือพื้นมันไม่มีก็ไม่รู้ <laughs> แต่คิดว่ามันน่าจะโอเคอะทุกคนคือ
Okay.
พื้นที่ตรงกลางมันเหลือไงผมเสียดายพื้นที่นะโอเคก็ประมาณเนี้ยอันนี้ก็เว้นประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8ก็8บล็อกทุกคน อย่างละ8 8 8แบบ4มุมแบบเนี้ย โอเคผมจะให้ทุกฟาร์มไหนทุกคนนะให้มันไหลโดยใช้ระบบน้ำอ่ะมารวมกันตรงในเนี้ยในโรงเนี้ย
Okay.
<laughs> โอเคก็คงจะต้องใช้ถังน้ำนะใช้แรงดันน้ำแล้วก็น้ำแข็งด้วยทุกคนแต่ผมไม่มีน้ำแข็งเนี่ยสิเดี๋ยวผมเข้าไปหาในไบโอมภูเขาแล้วกันทุกคนซึ่งก็ไม่รู้ว่าที่ไหนนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันก็วงจร redstone แร่โอเควงจร redstone ที่เราจะต้องใช้คือเราจะต้อง craft สิ่งที่เรียกว่า dropper ด้วยทุกคนใช่เรามีโอ้ drop อันนี้อ๋อโอเค dropper อ่ะฮะ1 2 3 4มี4อันก็ เอ๊ะ บัดดี้ Enderman แกวับ <laughs> โอเค dropper 4อัน4มุม4ฟาร์มใช่ไหมแล้วก็แค่นี้แหละ <laughs> ระบบน้ำค่อยว่ากันทุกคนถังน้ำเรามีนี่ไงถังน้ำเยอะแยะเลย แล้วก็เราจะต้องใช้ redstone repeater มันต้องโอ้ย Enderman จะเอายังไงเนี่ยฮะแกมาไหนๆก็วับมาแกน่ารำคาญที่สุดในสะ อ้าว แกวับต่อหน้าฉันอ่ะทุกคนอันนี้ม้าผมไปหาม้ามาเลี้ยงนะ <laughs> ก็คือผมวิ่งไปวิ่งมาในเบื้องหลังก็คือขี้เกียจวิ่งก็เลยใช้ม้าเอาแล้วกันโอเคแต่ไอ Enderman แก มานี่มาให้ฉันกระโดดฟันรัวรัว ตายอย่างง่ายดาย ฮะตายแล้วยังส่งเสียงได้อยู่ <laughs> โอเคเก็บกองไว้นี่ฝากไว้ที่ไหนสักที่นึงแล้วกัน เก็บไว้ทุกคนฟาร์มมันไว้มันได้ใช้ในอนาคตนะโอเคเราจะทำอะไรต่อก็น่าจะประมาณนี้ก่อนทุกคนอันเนี้ยในส่วนตรงนี้นะก็อันนี้คือวงจรทุกคนอันนี้ผม craft วงจรก่อนส่วนน้ำแข็งก็ เราจะต้องไปหาน้ำแข็งจากที่ไหนอ่ะนั่นสิ แป๊บนึงนะทุกคนผมลองไปที่เหมืองสิมันมีภูเขาสูงๆที่เหมืองอยู่อ่ะ น่าจะแบบ น่าจะมีอ่ะผมคิดว่านะ อ่ะ
ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ
เฮ้ พ่อค้าอ้าว ขายได้ทุกที่เลยเนาะโอ้ยลามะด้วย <laughs> คือผมน่าจะ AFK อยู่ข้างนอกอ่ะแล้วคือพ่อค้ามันก็เกิดแล้วมันก็คงเดินเพ่นพ่านแล้วมันก็เข้ามาในนี้พ่อค้าขายอะไรบ้างอ่ะ เฮ้ยน้ำแข็ง ใช่ไหม packed ice ปะ packed ice ด้วย น้ำแข็งทุกคน ผมจะได้ emerald ผมจะได้ emerald ผมอยากได้ emerald แป๊บนึงนะทุกคน ผมวิ่งมาที่ฟาร์มไม้ก่อน emerald เรามีที่นี่เยอะแยะ golem มาอยู่อะไรในนี้เนี่ย เรา AFK ไง แบบ อยู่ข้างนอกเงี้ยgolem มันก็เดินเข้าประตูมานะฟาร์มต้นไม้อือฮึมันมี emerald อยู่กล่องไหนสักกล่องนึงแหละบนนี้แหละอือฮึลองนี่แหละเอามาสักชุดหนึ่งน่าจะพอนะเราคงไม่ซื้อเยอะหรอกโชคดีทุกคนผมกำลังจะไปที่ biome ภูเขาเลยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งคือที่ผมพูดว่า biome ภูเขาก็คือไอ้ตรงเหมืองเราอ่ะมันจะมี biome ภูเขาที่มันเป็นแบบว่าน่ะสูงๆอย่างนั้นมันมีหิมะตรงนั้นแต่มันไม่น่าจะมีน้ำแข็งอ่ะแล้วก็แถวๆนั้นมีหิมะไหมเอ่ยคือถ้ามันมีหิมะทุกคนไม่ต้องห่วงนะคือเราเอาน้ำไปวางมันก็เป็นน้ำแข็งแล้วอ่ะแต่ก็ช่างมันเราเจอพ่อค้าขาย packed ice <laughs> โคตรโชคดีเลยจริงๆผมเจอหลายรอบแล้วแหละทุกคนพ่อค้าที่มันขายน้ำแข็งนะแต่ว่าไม่ได้คิดที่จะซื้อไว้แต่แรกไงก็ไม่รู้ว่าจะได้ใช้เนี่ยจนมาคลิปนี้นะคิดว่าจะได้ใช้ก็เลยต้องอย่าเพิ่ง despawn นะพ่อค้า เฮ้ยเอ้า ทำไมเอ๊ะทำไมมี2ตัวอ่ะช่างมันขอซื้อน้ำแข็งหน่อยครับเฮ้ย6อันพอไหมอ่ะ เฮ้ยอยากซื้ออีกอ่ะ6อั <laughs> นพอไหมวะ ไม่น่าจะพออ่ะทุกคนเจ้าตัวนี้ล่ะเจ้าตัวนี้เฮ้ยขายหอยเอาขายทรายแดงเอาหอยซื้อหอยดีกว่าทุกคนหอยเนี่ยมันหาไม่ได้แล้วนะเมื่อก่อนตกปลาได้แต่เดี๋ยวนี้มันไม่รู้มันได้หรือเปล่าแต่ซื้อไว้ก่อนนะ ว่าแต่พูดถึงน้ำแข็ง6อันพอไหมอ่ะ ไม่พออ่ะ <laughs> ผมกำลังคุยกับตัวเองทุกคนอ่ะค่อยว่ากันทุกคนพอไม่พอค่อยว่ากันนะซึ่งบล็อกที่ผมจะรองพื้น redstone ก็คงจะเป็นบล็อกสีแดงนี่แหละ มันจริงๆใช้บล็อกอะไรก็ได้แหละเฮ้ยอ๋อให้ดอกไม้ villager อันนี้ผมมัดมันไว้นะทุกคนที่เหตุผลที่ต้องมัดไว้คือเขาเดินไปอยู่คือมันเวลาผม AFK อ่ะAFK ฟาร์มเหล็กอ่ะมันเดินเพ่นพ่านแล้วมันไปอยู่แถวๆนั้นทุกคนมันไปเฝ้ามันคิดว่ามีแบบ villager อยู่บนนั้นไงมันก็เลยไปเดินเพ่นพ่านแถวนั้นและการที่มันเดินอยู่ข้างล่างอ่ะทุกคนมันทำให้ฟาร์มผมมันไม่ทำงานก็คือ golem มันไม่เกิดบนนั้นอ่ะ หนึ่งฟาร์มอ่ะมันจะนับว่าเป็นหนึ่งหมู่บ้านอย่างเงี้ยทุกคนถ้าเกิดแบบว่า villager มันคิดว่าเอ้ยมี golem อยู่ข้างล่างแล้วน่าจะช่วยได้มันก็เลยไม่เกิดเพิ่มอะไรประมาณนั้นอ่ะก็คือบริเวณนี้เดี๋ยวผมจะล้อมรั้วทุกคนพยายามอย่าให้ golem มาอยู่แถวเนี้ย <laughs> นะ
Okay.
ก็ผมจะเอาตรงนี้เป็นบล็อกที่แบบว่าอ่ะเป็นจุดที่เอา item เข้ามานะทุกคน ก็สักยังไงไม่รู้อ่ะผมทำพื้นที่แบบนี้ไว้ก่อนนะก็เดี๋ยวค่อยให้มันไหลมารวมกันตรงเนี้ยสองฟาร์มนู้นไหลมาตรงนี้สองฟาร์มนี้ไหลมาตรงนี้แล้วก็ไหลเข้าไปในนี้อะไรประมาณนั้นอ่ะ คือเราจะต้อง
Okay.
craft hopper มาเยอะๆซึ่งเหล็กก็เอามาจากฟาร์มเหล็กตรงนั้นแหละทุกคนคือตอนนี้เหล็กมันเริ่มจะเต็มแล้วทุกคนผม AFK ไว้นานจัดนะกล่อง มี4อันโอเค hopper ครับ เหล็กตรงนี้ก็เก็บไว้ที่นี่แหละเหล็กเอ้าโอเคทุกคนเอาถังน้ำมาทุกคนเราเอาถังน้ำมาตักน้ำไปเยอะๆเอาไป10ถังนี่แหละมันเต็มตัวหรือเปล่าไม่รู้นะตัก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 ผมจะมาเอาสิ่งที่ soul sand ซึ่งอ่ะตัวเต็มเอาไปทอดไปถือไว้มือซ้าย เอา soul sand มาเอาอันเดียวพอทุกคน soul sand เนี่ยเราจะมาผลักน้ำให้มันดันขึ้นไปด้านบนนะทุกคนผลัก item ทุกคนก็หลายคนก็น่าจะรู้แล้วมันก็ต้องใช้ป้ายอีกด้วย <laughs> ผมก็ต้องวิ่งไปวิ่งมาอีกแล้วโอเคผมคาป้ายมาละมาไปเริ่มทำกันสักทีหวังว่าผมจะไม่ลืมอะไรแล้วนะ กล่องก็ไกลเหลือเกินน่าจะมีปีกเนาะผมรู้แหละคือเรายังไม่ไปตีมังกรสักทีไงแล้วเราก็ไม่ไปหาปีกสักทีนะการมีปีกมันก็จะ เดินทางสะดวกนะทุกคนแต่ผมจะบังคับตัวเองว่าผมจะยังไม่ไปตีมังกรแล้วกันคือมันจะเร็วเกินไปทุกคนนะการที่เราไปตีมังกรมันก็มีข้อดีอะทุกคนคือการไปหาปีกอะเราก็จะทำนู่นทำนี่ได้สะดวกสบายทุกคนแต่ว่าเกมมันจะเร็วเกินไปนะ <laughs> ผมจะทำฟาร์มก่อนแล้วกันทุกคนใน part นี้ตรงนี้จะเป็นจุดที่จะให้น้ำมันพัดพากขึ้นไปด้านบนจริงๆมันต้องลงไปอีกสักชั้นหนึ่งแล้วกันแบบนี้นะ อันนี้ก็ขุดเป็นทางขึ้นไว้ในส่วนตรงนี้ วางเป็น soul sand ทุกคนตัวเต็ม soul sand แบบนี้ส่วนด้านเนี้ยวางน้ำแข็งทุกคนซึ่งน้ำแข็งเรามีอยู่6ก้อน <laughs> เดี๋ยวผมค่อยไปหาแล้วกันทุกคนป้ายให้วางตรงน้ำแข็งตรงนี้ทุกคนซึ่งน้ำมันจะไหลมาเนี่ยมันจะไหลมาตรงเนี้ยเห็นไหมทุกคนเห็นไหมเนี่ยมันก็จะติดป้ายส่วนตรงเนี้ยเราวางน้ำปุ๊บแบบนี้ ในส่วนตรงนี้ผมจะเอาบล็อกสีดำนี่แหละอุดตรงนี้ทุกคนอุดไปเลยในส่วนตรงนี้อันนี้เราทำจุดเก็บก่อนทุกคนไอ้ส่วนที่ทำให้น้ำมันไหลค่อยว่ากันเพราะผมยังไม่มีน้ำแข็งนะจริงๆผมอยากเปลี่ยนบล็อกอ่ะผมไม่อยากให้มันเป็นบล็อกดินตรงเนี้ยมันเป็นบล็อกดินแล้วมันไม่เข้ากับฟาร์มบล็อกนี้เป็นบล็อกหินสีดำให้หมด
Okay.
นั่นแหละแบบนี้ท่อส่ง item ทุกคนทีนี้เราวางน้ำให้ครบทุกบล็อกทุกคนให้มันเป็นน้ำเต็มวางถังน้ำแบบนี้แล้วก็วางอีกอึ๊บแล้วก็แบบนี้อึ๊บ
Okay.
ทีเนี้ยน้ำมันขึ้นมาแล้วผมจะเอาขึ้นไปสัก คือผมไม่รู้แหละแต่เอาสูงๆไว้ก่อนนะวางบล็อกกระจกกั้นน้ำแบบนี้ โอเคก็เอาขึ้นมาประมาณนี้แล้วกันทุกคนกี่บล็อกไม่รู้ผมก็ไม่ได้นับนะ <laughs> โอเคเราลงไปเอาน้ำมาอีกเยอะๆทุกคนถังน้ำผมอยากคราฟกล่องเอามาวางไว้แถวนี้จังเฮ้ยกล่องจริงๆเหล็กมันโอ้เหล็กมันล้นแล้วอะกล่องมีกล่องผมขอฝากของไว้ที่กล่องนี้ก่อนแล้วกันทุกคนนะฝากหวังว่าผมจะไม่ลืมว่าผมฝากไว้ที่กล่องนี้ <laughs> เราต้องการถังน้ำอีกจำนวนเยอะๆ5น้ำแหล่งน้ำแม่น้ำอยู่ใกล้ๆนี้ตักไปก่อนทุกคนก็แล้วผมจะขึ้นไปยังไง <laughs> ต่อตัวขึ้นไปเลยทุกคนจริงๆมันใช้ถังน้ำแป๊บนึงนะผมนับชั้นก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้9เหรอถังน้ำเราพอไหมเนี่ย น่าจะพอ ไม่รู้แหละไม่ได้นับนะวางไปอีกวางถังน้ำที่บล็อกนี้วางบล็อกนี้อีก วางไปอีกโอ้โหทุกคนขาดบล็อกเดียวไม่เป็นไรทุบบล็อกออกไปจากตรงนี้ให้ได้ โอเคตักน้ำไปตักน้ำอีกถังหนึ่งนะแล้วเราก็วางบล็อกน้ำตรงนี้ในส่วนตรงนี้มันเป็นกระจกใช่ไหมเราต่อกระจกไปก่อนทุกคนจริงๆมันไม่ได้ใช้แล้วแต่ต่อไปก่อนสัก1 2 3 4 5แล้วกัน ในส่วนตรงนี้มันจะเป็น hopper แล้วทุกคน ผมจะทุบกระจกออกวางแล้ววางทำไม <laughs> ก็คือวางบล็อกนั้นไว้เพื่อเป็นตัวนำพา hopper ให้หันไปทางนู้นปุ๊บแบบนี้วาง hopper มาให้มันไปทางนู้นทุกคนแล้วก็ที่ชั้นนี้ด้วยทุบกระจกตรงนี้ออกปล่อยน้ำมันไหลไปก่อนทุกคนอึ๊บน้ำมันไหลแล้วก็พาท็อตเราโอเคช่างมัน แล้วเราก็เอากระจกกั้นด้านข้างแบบนี้กั้นด้านข้างกั้นแบบนี้ กั้นกันน้ำทุกคน ในส่วนตรงนี้จริงๆมันก็จะมี hopper ด้านล่างอีกเนี่ยไอ้ตรงข้างล่างเนี่ยแต่ช่างมันก่อนทุกคน แล้วเราก็วางบล็อกน้ำที่ชั้นนี้กรึบแล้วน้ำก็จะไหลมาที่ hopper 1 2 3 4 5ประมาณนี้ทุกคนนะ
Okay.
ไว้รองรับ เหล็กทุกคน ในส่วนตรงนี้ด้านบนอุดแบบนี้ไว้ด้วยทุกคนต้องอุดเพราะว่าเดี๋ยวเหล็กมัน จะขึ้นไปด้านบนนะ <laughs> คือแรงน้ำมาทุกคนมันแรงมากถ้าเกิดสมมุติว่ามันมี item เนี้ยมันจะเด้งแบบเนี่ยเห็นไหมมันเด้งเงี้ยมันก็ช่างมันอุดกระจกไว้นะอ่ะขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนการทำวงจรนะทุกคนก็คือคัดแยก item ซึ่งวงจรคัดแยก item ใน Minecraft ทุกคนคลาสสิกมากๆนะใครๆก็น่าจะทำเป็นแหละต่อตัวขึ้นมา ซึ่งในส่วนตรงนี้อ่ะผมจะเอาที่บล็อกนี้แล้วกัน คือพื้นที่มันก็แคบเหลือเกิน มันไม่ใช่แคบสิพื้นที่มันเราต้องปีนไปบนเนี้ย ต่อ hopper ไปแบบนี้ทุกคน ต่อลองจากบล็อกเนี้ยอึ๊บลองมาแบบนี้ หันไปทางไหนก็ได้ทุกคน item ไอเนี้ยมันจะวิ่งไปเรื่อยๆแบบนี้ทุกคนแป๊บนึงนะเกมนี้มันก็ช่างขยันมืดซะเหลือเกิน <laughs> โอเคนะไอเนี้ยมันเป็น item ที่วิ่งผ่านสมมติมันมีเหล็กมันมีอะไรเงี้ยเราคัดแยกอันแรกเราผมขอคัดแยกดอกไม้กันแล้วกันดอกป๊อปปี้ทุกคนต่อจากบล็อกด้านบนเนี่ยก็คือลงมาด้านนี้ก็คือไอจริงๆ hopper ด้านเนี้ยหันไปด้านไหนก็ได้ทุกคนนะหันไปด้านไหนก็ได้ แต่ผมเอาง่ายก็คือหันไปด้านนี้แล้วกัน แล้วก็วางredstone
Okay.
comparator ทุกคนไว้ตรงนี้นะไว้ด้านเนี้ยคือ
Okay.
hopper เนี่ยหันไปด้านไหนก็ได้แต่ผมหันเข้าด้านนี้แล้วกันมันจะได้จำง่ายๆนะทุกคน หันเข้าด้านนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็ วงจรต่อมาด้านล่างแบบนี้แป๊บหนึ่งนะทุกคนแป๊บหนึ่งลงมาด้านล่างทุบบล็อกนี้ออกคือมันจะเป็นแบบเนี้ย
Okay.
จริงๆด้านล่างเนี่ยไม่เกี่ยวหรอกผมวางให้มันดูสวยงามไม่ใช่ <laughs> ดอกป๊อปปี้เราต้องไปเอาดอกป๊อปปี้มาเป็นตัวอย่างด้วยทุกคนฮะ เราจะคัดแยกดอกป๊อปปี้กับเหล็กใช่ไหมดอกป๊อปปี้มาแล้วก็เหล็กมาด้วยเอามาสัก stack หนึ่งก็คือฟาร์มเนี้ยมันมีอยู่2 item อ่ะก็คือแบบเหล็กกับ ดอกป๊อปปี้นะทุกคนเราจะขึ้นไปด้านบน วงจรคัดแยก item เราต่อ redstone comparator แบบนี้แล้วก็วาง redstone dust ไว้ตรงนี้นะทุกคนมันชื่อ redstone dust ใช่ไหมใช่ส่วนด้านนี้ทุกคนด้านล่างนะให้เราวางผมขอต่อตัวหน่อยอึ๊บให้เราวางredstone repeater ไว้ตรงนี้กรึบ เสร็จแล้วปุ๊บให้เราเอา redstone torch ทุกคนไว้ด้านนี้ไว้ด้านล่างตรง ติดอะไรเนี่ยวางตรงนี้กรึบ มันจะเป็นลักษณะประมาณนี้ทุกคน เนี่ยทุกคนมันเป็นประมาณนี้ก็คือ hopper เนี่ย redstone comparator ตัวจับ item แล้วก็จะส่งไฟไปที่ตรงเนี้ยแล้วก็ปล่อยสัญญาณออกไปอะไรประมาณนั้นอ่ะแล้วก็ในส่วน hopper ตรงนี้ทุกคนในช่องแรกเนี่ยให้เราใส่เป็นดอกป๊อปปี้เราจะคัดแยกดอกป๊อปปี้ใช่ไหมใส่ดอกป๊อปปี้เข้าไปเสร็จปุ๊บด้านนี้ทุกคนให้ทุกคนเอาบล็อกอะไรก็ได้มาขวางมันไว้เช่น
Okay.
บล็อกเนี่ยแหละสีแดงนี่แล้วกันเนี่ยช่องละ1ทุกคนช่องละ1พอ1 item อ่ะแบบนี้ทุกคนคือขวางมันไว้ให้มันลงแค่ดอกป๊อปปี้มันจะได้ไม่มี item อื่นลงถูกไหมเสร็จแล้วปุ๊บขั้นตอนต่อมาก็คือทุกคนต่อ hopper ลงมาเลยทุกคนแบบนี้ไปหนึ่ง ก็คือต่อ hopper ไปด้านนอกอ่ะไปที่ไหนก็ได้อ่ะแล้วนี้แล้วกัน ต่อแบบนี้อึ๊บ hopper ตัวเนี้ยจะเป็นส่วนที่ดึงไอเทมลงมาแล้วทุกคนเห็นไหมตรงเนี้ย redstone comparator มันตรวจจับได้ว่ามีไอเทมใช่ไหมมันก็จ่ายไฟมาที่ redstone repeater ตรงนี้แล้ว redstone torch มันก็จะดับพอดับปุ๊บhopper ตัวเนี้ยก็จะทำงานต่ออะไรประมาณนี้ไงมันก็จะลงมาแล้วตรงเนี้ยมันจะเหลือ18ทุกคนทุกคนคอยดูมันจะต้องเหลือแค่18แล้วมันก็จะหยุดทุกคนพอหยุดเสร็จปุ๊บมันก็จ่ายไฟมาที่ตรงนี้ hopper ตรงนี้ก็ไม่ดูดไม่ทำงานต่ออะไรประมาณนั้นนะ ในส่วนตรงนี้ก็หันไปหากล่องอะไรก็ว่ากันไปทุกคนแล้วก็ลงสมมติผมลงมาตรงกล่องซึ่งยังไม่มีกล่องแต่เป็นตัวอย่างไว้ก่อน
Okay.
ต่อมาแบบนี้อึ๊บอึ๊บอึ๊บเนี่ยมันก็ประมาณนี้ทุกคนประมาณนี้ทุกคนวงจรคัดแยกไอเทมนะซึ่งเหล็กเหมือนกันเลยทุกคนเราเอาไว้ข้างๆกันเลย
Okay.
ทำเหมือนกันทุกคน copy paste
A few moments later.
ก็คงประมาณนี้ใช่ไหมอันนี้ก็เก็บเป็นเหล็กอะไรก็ว่าไปเนี่ยคัดแยกเหล็กเหล็กเหล็ก แบบนี้ แล้วก็ในส่วนตรง hopper ตรงนี้ทุกคนให้เรา ทำการใส่บล็อกเหล็กลงไปแบบนี้ไอเทมเหล็กทุกคนนะแล้วก็เป็นบล็อกอะไรก็ได้ขวางมาไว้แบบเนี้ยช่องละ1พอแค่นี้ทุกคนนะเดี๋ยวมันก็จะเหลือ18ทุกคนผมขอช่วยโอเค18แล้วหยุดเห็นไหมมันจะประมาณนี้ถ้ามีเหล็กเข้ามาอีกมันก็จะลงไปจนเหลือ18อะไรประมาณนั้นนะทุกคนฮะในส่วนของคลิปวันนี้เราจะต้องทำให้ไอเทมเหล็กทุกคนมันไหลมารวมกันตรงนี้ให้ได้แล้วก็ไอส่วนตกแต่งตรงนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันไปในคลิปถัดไปนะทุกคนแต่วันเนี้ยน้ำแข็งเรามีแค่6ก้อนเราจะทำให้เหล็กมันไหลมัน
Okay.
ผมต้องไปหาน้ำแข็งก่อนนะทุกคนมี5ก้อนไม่พอผมรู้แหละว่ามันไม่น่าจะพอแน่ๆ <laughs> ผมขอเอากล่องมาวางรองไว้ก่อนแบบนี้แบบนี้เหล็กกล่องอันนี้เป็นเหล็กอันนี้เป็นดอกป๊อปปี้ผมมีไอเดียอะไรบางอย่างทุกคนถ้าเรายังหาน้ำแข็งไม่เจอในคือผมไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนอ่ะไบโอมน้ำแข็งหรือภูเขาที่มันเป็นน้ำแข็งอ่ะผมจะเอาถังน้ำไป2ถังแล้วกันทุกคนผมมีไอเดียอะไรบางอย่างที่เหมืองทุกคนเหมืองว่ามันมีหิมะอยู่บนนั้นนั่นแหละฮะถ้าเกิดเราเอาน้ำไปวางที่หิมะหรือภูเขาสูงๆทุกคนน้ำจะกลายเป็นน้ำแข็งใช่ไหมแล้วเรามีที่ขุด silk touch แล้วก็ขุดเป็นน้ำแข็งมาแล้วก็ craft อัดก้อนให้มันเป็น packed ice อีกทีนึงโอ้โหโคตรมานะเลยทุกคนแต่ผมจะทำนะ ไปที่เหมืองกันทุกคนเรามาที่เหมืองแล้วแล้วเราก็ขึ้นไปจะมืดเลยยังไม่เป็นไรเราพกเตียงมาเราขึ้นไปเลยทุกคนเราขึ้นไปตรงไอ้จานบินตรงนั้น <laughs> เอามันไม่ใช่จานบินหรอกแต่แค่รูปร่างมันคล้ายๆนะทุกคนเนี่ยทุกคนเห็นไหม มันเป็นหิมะทุกคนซึ่งมันเป็นภูเขาที่แบบมันสูงไง เราขึ้นมาอีกขึ้นไปเราไปตรงนั้นเลยทุกคนไปได้ไหม ไม่ได้พกบล็อกอะไรมาด้วยกระโดดฮึบ โอเคไม่ร่วง ขึ้นไปตรงเนี้ยจุดที่สูงที่สุดมันเป็นหิมะใช่ไหมทุกคน เราจะเอาน้ำมาวางที่บนนี้ทุกคน ขึ้นไปอีกได้ไหมฮะ เราจะเอาน้ำมาวางบนนี้ ขุดออกขุดออกอันนี้มันเป็น silk touch นะทุกคนมันขุดหิมะแบบนี้ ขุดบล็อกขุด 7 8 9แบบนี้จริงๆยิ่งกว้างยิ่งดีทุกคนแต่ว่าพื้นที่มันจำกัดนะบนนี้ <laughs> ผมไม่ได้ปูพื้นโอเคทุกคนเราวางน้ำเลยทุกคนวางน้ำแบบนี้วางไป วางให้มันเป็น infinity แป๊บนึงนะทุกคนวางตรงบล็อกนี้แล้วเอาขออนุญาตปิด shader ทุกคนจะได้เห็นชัดๆแบบนี้ วางน้ำไปทุกคน รอทุกคนผมจะรอ AFK ตรงนี้นะทุกคนให้มันกลายเป็นน้ำแข็งแป๊บนึง เป็นน้ำแข็งแล้วก้อนนึงทุกคนนี่แหละแล้วเราก็ใช้ที่ขุด silk touch ต้องเป็นที่ขุด silk touch นะทุกคน ขุดอึ๊บ ได้ไอมาแล้วทุกคนแต่อันเนี้ยมันยังไม่ได้ทุกคนคือมันมีโอกาสที่มันจะละลายได้ทุกคนผมจะ craft 9อันให้มันเป็น pack ice นะทุกคนก็คือผมเอาตัว craft มาวางไว้แบบนี้ pack ice นะ blue ice ก็ได้แหละแต่ว่า pack ice ก่อนทุกคนเปลืองนะคือมันต้องใช้ไอซ์น่ะ9ก้อนทุกคนซึ่งใช่ผมมานะมาก <laughs> จริงๆถ้าเราเดินตามหา biome ที่มันเป็น น้ำแข็งก็ไม่รู้มันที่ไหนนะทุกคนในเมื่อเราหาไม่เจอแล้วก็รอตรงนี้แหละเป็นน้ำแข็งแล้วทุกคนก็ขุดเรื่อยๆเลย ผมขออนุญาตฟาร์มน้ำแข็งตรงนี้แป๊บนึงแล้วกันผมขอขุดให้มันกว้างๆให้มันเป็นบล็อกน้ำเต็มด้วยทุกคนอย่าให้มันเป็นน้ำไหลเดี๋ยวมันไม่กลายเป็นน้ำแข็ง
Okay.
โอเคผมขอฟาร์มน้ำแข็งตรงนี้แป๊บนึงแล้วกันทุกคน
1 hour later.
เอาโอเคทุกคนผมได้มา7ก้อนก็พอแล้วล่ะแพ็คไอซ์อ่ะ <laughs> คือ7ก้อนก็น่าจะพอแล้วผม AFK ตรงนี้คือเกือบชั่วโมงเลยโอเคผมจะลงกลับบ้านกันทุกคนเรามีถังน้ำใช่ไหมเราจะลงแบบเท่ๆทุกคนเดี๋ยวผมจะลงแบบเท่ๆให้ดู1 2 3 <laughs> เท่จริงๆด้วย <laughs> โอเคทุกคนผมขอกลับบ้านก่อนแล้วกันโอเคผมได้กลับมาที่บ้านแล้ว ซึ่งน้ำแข็งเรารวมกับของเก่าน่าจะเป็น12ก็น่าจะเยอะอยู่ทุกคนนะเมื่อกี้ผมได้เข้าไปที่เหมืองไปเอาบล็อก deepslate มาโอเคเราจะเอาบล็อก deepslate มาอุดแบบอุดตรงร่องน้ำเลยทุกคนโอเคช่างมันของก็น่าจะมีประมาณนี้ทุกคนเอา dropper มา4อันนะ4มุมแล้วก็ redstone comparator แล้วก็ repeater แล้วก็นู่นนี่นั่นตามนี้ทุกคนโอเค ผมจะเริ่มจากด้านหน้านี้ก่อนแล้วกัน ก็คือขุดลงไปสัก3บล็อกทุกคน3บล็อกอันนี้1 2 3ขุดไปอันนี้ผมขอทำร่องตัวอย่างก่อนนะ แล้วก็มารวมกันตรงกลางแบบนี้ แล้วก็อันนี้ก็เข้ามาหากันฮะ โอเคทุกคนขุดลงไป3บล็อกนะทุกคนโอเคทุกคนแบบนี้เสร็จแล้วปุ๊บปูพื้นผมจะปูพื้นเป็นบล็อก deepslate นี่แหละ ก็ต้องขุดลงไปอีกบล็อกหนึ่งนะ
Okay.
<laughs> เพื่อการปูพื้นแบบนี้ โอเคทุกคนปูพื้นแล้วก็ผมปิดด้านข้างแบบนี้2บล็อกด้วยทุกคนนะเหมือนกันหมดเลยในส่วนตรงนี้ผมขออนุญาตปิด shader กันแล้วกันจะได้เห็นชัดๆนะทุกคนตรงนี้จะเป็นวงจรขุดกว้างๆก่อนทุกคนขุดให้มันกว้างๆก่อนนะ hopper อยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราจะต้องวางสิ่งที่เรียกว่า นี่ปุ๊บ dropper ทุกคนวาง dropper ไว้ตรงนี้ hopper เหล็กมันจะไหลมาลง dropper ตรงนี้เราวาง hopper ไว้ก่อนไอ้ตรงนี้เดี๋ยวค่อยวางทุกคนเดี๋ยวมันจะลงมาแล้วมันจะวุ่นวายนะ ในส่วนตรงนี้ก็ขุดไปด้านหลังทุกคนขุดไปเลยขุด ตรงนี้จะเป็นวงจรทุกคนเราจะทำไงก็ได้ให้ dropper มันพ่นเหล็กออกมาทุกคน hopper มันลงมาที่นี่แล้วใช่ไหมเราจะต้องให้มันผมปูพื้นก่อนปุ๊บให้เราวาง comparator ทุกคนไว้ด้านหลังไว้ด้านไหนก็ได้สักข้างหนึ่งนะทุกคนยกเว้นด้านหน้านะ <laughs> ไว้ด้านหลังแบบนี้ปุ๊บแล้วเราก็มันจะจ่ายวงจรได้บล็อกเดียวทุกคน redstone dust บล็อกเดียวแล้วก็วาง repeater ไว้ตรงนี้ เสร็จปุ๊บแล้วก็วนเข้าไปหามันแบบนี้เห็นไหม มันจะเป็นประมาณแบบว่าถ้ามีเหล็กไหลเข้าไปสมมตินี่คือเหล็กนะผมใส่เข้าไป มันจะพ่นแบบนี้กึบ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 จนหมดอะไรเงี้ยสมมุติหมดแล้ว มันก็จะหยุดเห็นไหม ในส่วนตรงนี้ก็วางน้ำทุกคนแล้วก็อุดปิดแบบนี้ในส่วนตรงนั้นเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันแล้วนะเราปักไฟไว้บล็อกหนึ่งโอเคในส่วนตรงนี้ก็วางน้ำทุกคน
Okay.
วางน้ำไปเลยแบบนี้มันก็จะพัดพาเหล็กให้มาตรงนี้น้ำมาสุดตรงนี้ใช่ไหมเราก็วางเป็นน้ำแข็งทุกคนต่อไปซึ่งน้ำแข็งไม่รู้พอหรือเปล่าแต่ว่าเอาไว้ก่อนทุกคนแล้วก็วางป้ายอยู่ไหนวางป้ายไว้ตรงนี้ทุกคนกลึบ ที่ต้องวางป้ายเพราะว่าน้ำจะได้ไม่ไหลย้อนไงเนี่ยถ้าเราไม่วางป้ายน้ำไปตรงนี้มันจะไหลย้อนมาตรงนี้โอเคเอาเอ๊ะแมวมาไง <laughs> ในส่วนตรงนี้เราต้องวางสองมุมเป็นแบบน้ำแข็งแบบนี้ทุกคน กรึบแบบนี้แล้วตรงนี้จะเป็นต้นน้ำให้มันไหลมาไปถึงตรงนู้นถึงไหมไม่ถึง <laughs> นี่แหละทุกคนสาเหตุที่ทำไมเราต้องไปหาน้ำแข็งมานะคือน้ำมันไปได้8บล็อกใช่ไหมถ้าเราไม่มีน้ำแข็งอ่ะจริงๆมันก็ item มันไม่ไหลอย่างเงี้ยแต่ถ้าไปกับน้ำแข็งใช่ไหมมันจะลื่นอ่ะไม่ลื่นมันจะต้องลื่นสิ น้ำต้องลื่นแบบนี้ทุกคนเราเลยต้องวางน้ำแข็งนะในส่วนตรงนี้ก็ไปวางน้ำด้านนู้นด้วยทำเหมือนกันทุกคนทำวงจรเหมือนฝั่งนู้นเป๊ะทุกคนก๊อปปี้วางเลยอ่ะฮะทุกคนแบบนี้ทดสอบอะไรก็ได้ใส่เข้าไปแก๊บแก๊บแก๊บใช้ได้แบบนี้คือใช้ได้นะแล้วก็ปิดไปเลยปิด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 แล้วเราก็วางน้ำทุกคนกลึบอ่ะไม่ใช่วางตรงบล็อกนี้วางในส่วนตรงนี้เราค่อยมาวาง hopper อีกรอบหนึ่งทุกคนเดี๋ยวเราค่อยมาเปิดวงจรนะแล้วก็บล็อกน้ำแข็งตรงนี้พอหรือเปล่านี่น้ำแข็ง
Okay.
<laughs> โอเควางป้ายไม่ต้องเขียนอะไรหรือเขียนอะไรก็ได้แต่ก็ไม่มีผลเลยนะ <laughs> เราก็วางน้ำไปอีก มาถึงตรงนี้ปุ๊บมันจะต้องคือยังไงมันต้องไหลไปตรงเนี้ยอยู่ดีแหละทุกคนนะโอเคไปตักน้ำมาเพิ่มแล้วมันยังเหลือตรงนี้อีกใช่ไหมแล้วก็วางบล็อกน้ำแข็งตรงนี้เหมือนกัน
Okay.
เปลืองน้ำแข็งมากเหลือเกินอ่ะโอเคแล้วก็วางป้ายไว้ตรงนี้กรึบแล้วก็วางน้ำต่อไป มาสู่ตรงนี้โอเคทุกคน2ฟาร์มนี้ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นผมจะไปเปิดวงจรฟาร์มตรงนี้ก่อนก็คือเอา hopper ไปวางเลยทุกคนแบบนี้กรึบ นี่ไงทุกคนเหล็กมันไปแล้ว อ่ะเหล็ก อ๋อมันเหล็กมันน่าจะค้างสต็อกอ๋อมันเต็มกล่องอะ ในส่วนตรงนี้ทุกคน hopper ไม่ต้องหันเข้าหากล่องละหันลงไปเลยแบบนี้ ไหลไปเรามาดูซิมันอาจจะเลยนิดนึงแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็จะไหลย้อนกลับมาเองแหละแล้วก็ไปตรงนู้นไปตรงนู้นฮะว่าแต่วงจรอันนี้เราสำเร็จเสร็จสิ้นเลยใช่ไหม เหล็กเรามาเหล็กมาแล้วนี่ไง อันนี้อีกอันหนึ่ง เหล็กมีเหล็กอยู่วาง hopper ไปเลย แบบนี้แหละ
Okay.
ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องหันเข้าหากล่องแล้ว ลงกล่องไปเลย ลง dropper ไปเลยแบบนี้ สุดยอดทุกคนแล้วก็ทำแบบนี้นะทุกคนวงจร dropper แบบนี้ทุกคนอีก2ฟาร์มด้านหลังนู้นเหมือนกันเป๊ะโอเค
1 hour later.
โอเคทุกคนผมได้แก้วงจรตรงนี้ใหม่นิดนึงวงจรเหมือนเดิมเลยแต่ผมแค่ขยับจากฝั่งนู้นมาไว้ฝั่งนี้นะแล้วก็น้ำตรงเนี้ยเมื่อกี้ผมวางตรงนี้เป็นบล็อกแรกใช่ไหมผมได้ย้ายใหม่ทุกคนเราไปเริ่มต้นจากฝั่งนู้นก่อนแล้วกันสมมติแบบเอาไม่ต้องสมมติสิเราเปิดใช้งานเลยกรึบแบบนี้ อันนี้ทุบออกโอ้โหเหล็กทะลัก ข้างล่างนั้นปล่อยช่างมันทุกคนเรามีเหล็กเยอะแยะแล้ว <laughs> คือเราจะให้ มันไหลไปแบบเนี้ยตรงนี้ก็วางน้ำไป8บล็อกแล้วก็ตรงนี้อาจจะ7บล็อกหน่อยทุกคนเพื่ออะไรรู้ไหมคือเพื่อจะให้ตรงเนี้ยผมมาตั้งต้นน้ำที่ตรงนี้เว้ยเพื่อที่จะให้มันไหลมาแบบนี้กลึบแล้วไอเนี้ยพอมันพ่นออกมามันก็จะไหลไปตรงนี้เลยแล้วก็ตรงกลางนี้ทุกคนผมก็ได้ทำวงจรน้ำใหม่ตอนแรกเราวางน้ำไว้ริมนี้กับริมนี้ใช่ไหมซึ่งมันก็ไม่ดีเช่นกันทุกคนคือมันมีไอเทมมาค้างอยู่ซึ่งเอาแบบนี้เลยแล้วกันวางต้นน้ำไว้ตรงโน้นฝั่งหนึ่งวางต้นน้ำไว้ฝั่งนี้อันนึงเงี้ยเหล็กมันก็จะมีแบบกลิ้งไปกลิ้งมาแบบนี้ซึ่งช่างมันทุกคนไม่เป็นไรเห็นไหมมันก็ไหลย้อนกลับไปทางโน้นได้โอเคซึ่งเหล็กแล้วก็จะเห็นไหมขึ้นมาปุ๊บเข้ามาก็แมวเฮ้
Okay. Okay.
น้องแมวแกไปอยู่เลยบนนั้น คือแมวมันเกิดทุกคนมันมีแบบวิลเลเจอร์ใช่ไหมมันก็นั่นแหละแมวมันเกิดแล้วมันก็ไปอยู่ในร่องน้ำแล้วมันก็คงไหลขึ้นไปในระบบช่างมันทุกคนอันนี้ก็เป็น ในส่วนของบล็อกป๊อปปี้แล้วก็เหล็กโอ้เยอะแล้วทุกคนในส่วนตรงนี้มันมีบล็อกค้างคาอะไรบ้างไหมอ่ะจริงๆผมจะต้องเอากล่องไปวางรองไว้ตรงนั้นก่อนแล้วกันทุกคนคือในส่วนกล่องสุดท้ายน่ะมันจะเป็นจุดที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราจะวางยังไงดีแป๊บนึงนะทุกคนแล้วก็ hopper มาวางไปที่กล่อง ในส่วนด้านโน้นทุกคนคือของที่มันแบบว่าที่ไม่เข้าพวกเช่นเรามีดอกป๊อปปี้ใช่ไหมเรามีเหล็กใช่ไหมอะไรที่มันเข้ามาในระบบที่มันแบบแปลกเหล่าอะไรเงี้ยให้มันเข้ามาอยู่ในกล่องนี้โอเค ยกเว้นแมว <laughs> แมวมันไม่ลง hopper เดี๋ยวในคลิปถัดไปเรามาทำวงจรที่เรียกว่าวงจร craft อัตโนมัติใช่เราจะ craft ให้เป็นบล็อกเหล็กแบบอัดก้อนไปเลยทุกคน แล้วก็อันนี้ก็ดอกป๊อปปี้เนี่ยเราค่อยไปย่อยเป็น bone meal อีกทีหนึ่งมีประโยชน์ทุกคนนะก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันทุกคนก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับคลิปหน้าเราค่อยมาเจอกันใหม่ฝากกด Subscribe และแชร์ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย